รัสเซียเปิดฉากทดสอบระบบ S ห้าร้อย สุดล้ำ สามารถทำลายอาวุธความเร็วเหนือเสียงได้ รัสเซียเริ่มทดสอบระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ S ห้าร้อย ขั้นสูงแล้ว พร้อมเข้าประจำการในปีหน้ารองนายกรัฐมนตรีรัสเซียได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวในงาน Forum Army สองพันยี่สิบ ที่กรุงมอสโก ว่ากองทัพรัสเซียจะเริ่มทดสอบระบบขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศหรือ S ห้าร้อย และพร้อมสำหรับการเข้าประจำการในปีหน้า ส่วนกำหนดการเต็มรูปแบบของ S ห้าร้อย นั้น ทางกระทรวงตั้งเป้าไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ S ห้าร้อย เป็นระบบสากลสำหรับการสกัดกั้นระยะไกลและระดับความสูงที่มีศักยภาพในการป้องกันขีปนาวุธเพิ่มขึ้น โดยภารกิจหลักของอาวุธนี้จะรวมถึงการต่อสู้กับขีปนาวุธพิสัยกลางและขีปนาวุธข้ามทวีปหากอยู่ในระยะใกล้ ทั้งนี้แล้ว S ห้าร้อย เป็นการต่อยอดมาจาก S สี่ร้อย โดยกระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่าระบบป้องกันที่ล้ำสมัยนี้ได้รับการทดสอบโดยกองกำลังป้องกันทางอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาดว่าจะเป็นปีที่กองกำลังติดอาวุธของรัสเซียจะได้นำ S ห้าร้อย เข้าประจำการเป็นครั้งแรก เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาผู้บัญชาการกองกำลังการบินและอวกาศของรัสเซียได้กล่าวว่าระบบป้องกัน S ห้าร้อย จะสามารถทำลายอาวุธที่มีความเร็วเหนือเสียงในอวกาศใกล้โลกได้ และเสริมว่า S ห้าร้อย ไม่มีระบบอนาล็อกแต่อย่างใด กองทัพรัสเซียอาจได้รับระบบขีปนาวุธ S ห้าร้อย รุ่นใหม่ ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเมื่อต้นปีที่ผ่านมานักออกแบบทั่วไปของ S ห้าร้อย ได้เผยเกี่ยวกับการป้องกัน โดยได้เสนอให้ S ห้าร้อย เป็นระบบขีปนาวุธที่สามารถสกัดกั้นเป้าหมายที่อยู่ห่างจากพื้นโลกได้หลายร้อยกิโลเมตรด้วยกัน โดยผู้ออกแบบยังกล่าวอีกว่าขั้นตอนของการทดสอบเบื้องต้นที่เกี่ยวข้องกับ S ห้าร้อย ที่เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่จะสามารถสกัดกั้นเป้าหมายได้ในชั้นบรรยากาศชั้นบน ถึงแม้ว่าจะอยู่เหนือพื้นโลกหลายร้อยกิโลเมตรก็ตาม ตามกำหนดแล้ว S ห้าร้อย มีศักยภาพเกินกว่าระบบขีปนาวุธที่คล้ายคลึงกันทั้งหมดที่ถูกสร้างขึ้นในขณะนี้ หรือว่าได้รับการออกแบบในประเทศที่พัฒนาแล้ว โดยนักออกแบบได้กล่าวว่าระบบขีปนาวุธของรัสเซียประกอบด้วยเครื่องมือตรวจจับและสกัดกั้นเป้าหมายจำนวนมาก รวมทั้งขีปนาวุธนำวิถีจากพื้นสู่อากาศ นี่เป็นระบบที่ทำงานได้หลากหลาย ทั้งสำหรับการป้องกันทางอากาศ และการป้องกันขีปนาวุธ ทั้งนี้แล้ว S ห้าร้อย ถูกออกแบบมาเพื่อแทนที่ S สี่ร้อย ถึงแม้ว่าข้อมูลของ S ห้าร้อย ยังคงเป็นความลับ และถูกปล่อยออกมาอย่างจำกัด แต่ก็มีสื่อหลายสำนักด้วยการพยายามที่จะคาดเดาถึงศักยภาพของ S ห้าร้อย โดยระบุว่า สามารถทำลายเป้าหมายได้ไกลถึง หกร้อย กิโลเมตร หรือ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ไมล์ มีรายงานว่าสามารถติดตามและโจมตีเป้าหมายขีปนาวุธได้พร้อมกันถึง สิบ เป้าหมาย เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง เจ็ด กิโลเมตร หรือว่า สี่ ไมล์ต่อวินาที ระบบนี้ยังสามารถโจมตีเป้าหมายตามหลักอากาศพลศาสตร์ต่างๆได้อีกด้วย รวมทั้งเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ และขีปนาวุธล่องเรือ